ไม่ว่าจะอยากเติบโตในสายงานของตัวเอง หรือว่าอยากจะบริหารทีมให้ไปได้ไกลกว่าเดิม รู้ไหมครับว่าทักษะความเป็นผู้นำเนี่ยคือหัวใจสำคัญเลย วันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าจะพัฒนาทักษะพวกนี้ยังไง เพื่อสร้างความมั่นใจ และก็ยกระดับการจัดการทีมให้เฉียบคมขึ้นไปอีกขั้น การเป็นผู้นำที่ดีมันต้องเริ่มจากตรงไหนกันนะ ผมว่าคำถามนี้หลายคนน่าจะเคยคิดอยู่ในใจใช่ไหมครับ เพราะพอพูดถึงคำว่าผู้นำปุ๊บ โห มันดูเป็นเรื่องที่ท้าทาย แล้วก็มีหลายมิติมากๆเลย แต่ข่าวดีก็คือมันมีจุดเริ่มต้นที่จับต้องได้แล้วก็พัฒนาได้จริง ๆ ครับ ในการวิเคราะห์ครั้งนี้เราจะมาดูกันครับกับ 5 ทักษะสำคัญที่เปรียบเสมือนกับขั้นบันไดเลย ที่จะพาเราค่อยๆ ก้าวขึ้นไปสู่การเป็นผู้นำที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ และก็เป็นที่ยอมรับของทีมจริง ๆ เอาละครับ ทักษะแรกที่ต้องบอกว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือเรื่องของการสื่อสารนี่แหละครับ เพราะว่าการสื่อสารที่ดีเนี่ยมันก็เหมือนกับรากฐานที่แข็งแรงของบ้านเลยนะครับ ถ้าฐานดีทีมก็ยอดเยี่ยมครับ ทีนี้การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ เลยนะครับ 1 คือการฟังอย่างตั้งใจ คือไม่ใช่แค่ได้ยินผ่านๆนะ แต่ต้องฟังเพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ว่าปัญหาคืออะไร ทีมต้องการอะไร และ 2 ก็คือการสื่อสารที่ชัดเจนครับ ใช้คำพูดง่ายๆ ตรงไปตรงมา เพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกันเป๊ะ ลดความผิดพลาด แล้วก็พาทีมเดินไปในทิศทางเดียวกันได้ และนี่แหละครับคือภาพที่ชัดเจนที่สุดเลย เมื่อการสื่อสารมันไหลลื่นเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานประสานกันได้เป็นอย่างดี ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการทำงานร่วมกันที่ราบรื่น แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับ พอเราสื่อสารกับคนอื่นได้ดีแล้ว สเต็ปต่อไปคือการสร้างพลังจากข้างในครับ นั่นก็คือความมั่นใจในตัวเอง เพราะผู้นำที่มีความมั่นใจเนี่ยจะสามารถนำพาทีมให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไม่ลังเลเลยครับ แล้วคำถามคือเราจะสร้างความมั่นใจขึ้นมาได้ยังไง ลองเริ่มจาก 2 อย่างนี้ครับ อย่างแรกเลยคือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็เป็นไปได้จริง มันเหมือนเรามีธงปักอยู่บนยอดเขาทำให้เรารู้ว่ากำลังจะเดินไปทางไหน ส่วนอย่างที่ 2 คือการพัฒนาความรู้และทักษะของตัวเองอยู่เสมอครับ เพราะยิ่งเรารู้ลึก รู้จริง ความมั่นใจมันก็จะตามมาเองโดยอัตโนมัติเลย ดังนั้นความมั่นใจจึงไม่ใช่แค่เรื่องของบุคลิกภาพภายนอกนะครับ แต่มันเปรียบเสมือนเกราะที่สร้างความน่าเชื่อถือทำให้ผู้นำกลายเป็นที่พึ่งพิงที่แข็งแกร่งให้กับทีมได้ในทุก ๆ สถานการณ์เลยครับ เอาละครับ พอเรามีความมั่นใจจากข้างในแล้ว ก็มาถึงทักษะที่ 3 ซึ่งเป็นภาคปฏิบัติของการเป็นผู้นำแบบเต็มๆเลย นั่นก็คือการบริหารจัดการทีมนั่นเองครับ หัวใจของการจัดการทีมเก่งๆ เนี่ยมันอยู่ที่กระบวนการ 2 ขั้นตอนนี้แหละครับ เริ่มจากการสร้างแรงบันดาลใจ คือต้องจุดไฟในใจทีมให้ได้ ดึงศักยภาพของพวกเขาออกมาให้มากที่สุด แล้วจากนั้นก็ค่อยมอบหมายงานอย่างเหมาะสม หรือก็คือการวางคนที่ใช่ ลงในงานที่ใช่ เพื่อให้ทุกอย่างมันเดินหน้าไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าการบริหารทีมที่ดีเนี่ยมันเหมือนกับวาทยากรที่ควบคุมวงออเคสตราเลย ไม่ใช่แค่การสั่งงาน แต่คือศิลปะในการสร้างแรงจูงใจและจัดสรรคนให้ถูกที่ถูกทาง เพื่อสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมา ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจของการเป็นผู้นำที่แท้จริง มาต่อกันที่ทักษะที่ 4 กันเลยนะครับ ผู้นำที่เก่งเนี่ยจะไม่มีวันหยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่จะเติบโตและปรับตัวอยู่เสมอผ่านการเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองครับ แล้วเราจะเรียนรู้จากประสบการณ์ได้ยังไง หลักๆ เลยก็ทำได้ 2 ทางครับ 1 คือการมองย้อนกลับไปที่ตัวเอง หรือ self reflection ทั้งในเรื่องที่ทำสำเร็จ และเรื่องที่เคยพลาด เพื่อหาบทเรียนให้กับตัวเอง และ 2 คือการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้างครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกทีม หรือคนที่อาวุโสกว่าเรา เพราะการเรียนรู้ก็เหมือนกับการรดน้ำต้นไม้แหละครับ มันเป็นกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุด และการเปิดรับ feedback นี่แหละครับ คือปุ๋ยชั้นดีเลย ที่จะช่วยให้ทักษะความเป็นผู้นำของเราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง และแล้วก็มาถึงทักษะสุดท้ายครับ ที่จะเน้นไปที่เรื่องของคนและความรู้สึกล้วนๆเลย ซึ่งก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทีมนั่นเอง กุญแจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และก็เอื้อให้คนอยากทำงานร่วมกันครับ นั่นก็คือการสร้างบรรยากาศที่ทุกคนกล้าพูด กล้าแสดงความคิดเห็น และก็ส่งเสริมวัฒนธรรมของการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน เพราะท้ายที่สุดแล้วนะครับ ทีมที่แข็งแกร่งไม่ได้เกิดจากคนเก่งแค่คนสองคน แต่เกิดจากความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งมันเป็นเหมือนกาวใจที่ทำให้ทุกคนทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น แล้วก็เต็มไปด้วยพลังครับ สรุปแล้วการพัฒนาทักษะทั้ง 5 ด้านที่เราคุยกันมา ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร ความมั่นใจ การจัดการทีม การเรียนรู้ แล้วก็การสร้างความสัมพันธ์ ทั้งหมดนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆครับ ไม่ใช่แค่เพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่งในวันนี้ แต่ยังเป็นการปูทางเพื่อสู่อนาคตที่ประสบความสำเร็จในสายอาชีพอีกด้วย และสุดท้ายนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ จาก 5 ทักษะที่เราคุยกันมาทั้งหมด ทักษะข้อไหนกันนะ ที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาตัวเองในตอนนี้ บางทีการเลือกโฟกัสแค่หนึ่งอย่างให้ดีก่อน อาจเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับ